สวัสดีค่ะ พบกันนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ จะพบกันช่วงห้าโมงเย็นทุกวันนะคะ กับมาดามเจนนี่นะคะ วันนี้เรามาคุยกันนะคะ เก้าเรื่องของ Louis vuitton นะคะ ที่แบบคุณลูกค้าอาจจะไม่เคยทราบนะคะ ว่าเขามีเรื่องราวอะไรบ้างนะคะ ที่แบบน่าสนใจมากๆ เพราะต้องบอกเลยว่าแบรนด์นี้เนี่ยนะคะ เขาเป็นตำนานค่ะ เขาเป็นแฟชั่นเฮาส์เนี่ยที่เก่าแก่ที่สุดในโลกนะคะ ซึ่งก่อตั้งเนี่ยในปี หนึ่งแปดห้าสี่ นะคะ แล้วระยะเวลาแบบ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ปีเนี่ยตลอดมาเนี่ยนะคะ เขาก็มีตำนานหลายๆอย่างเลยที่แบบน่าสนใจมากๆนะคะ ซึ่งแบบวันนี้เนี่ยก็อยากจะมาเล่าให้ฟังเนอะว่าปกติแล้วอะหลุยอะเขามีตำนานในเรื่องของอะไรบ้าง อ่า เสียงชัดไหมคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นิดนึงนะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาเมาส์มอยกัน เก้า เรื่องของ Louis vuitton ที่ไม่มีใครเคยรู้มาก่อนนะคะ ว่าแบรนด์ตำนานในนี้เนี่ยเขาก่อร่างสร้างธุรกิจยังไงจนถึงขนาดแบบเป็นแบรนด์ดังระดับโลกได้เลยนะคะ อันดับแรกเนี่ยต้องบอกเลยว่ามิสเตอร์ Louis vuitton นะคะ เดินทางด้วยเท้าเนี่ยกว่า สามร้อย ไมล์เพื่อเริ่มต้นธุรกิจค่ะ คุณลองคิดดูสิว่าสมัยก่อนตอนก่อนที่คุณจะเปิดแบรนด์แฟชั่นของตัวเองเนี่ย ถ้าเป็นยุคนี้คงไม่ยากคงง่ายมากเนาะ ก็คือแบบเราทำออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยเราสามารถที่จะแบบเออใช้สื่อโซเชียลมีเดียเนี่ยในการที่แบบว่าทำทำธุรกิจได้นะคะ แต่ว่าเมื่อร้อยกว่าปีนะคะมิสเตอร์ Louis vuitton เนี่ยเขาต้องเดินทางด้วยเท้าเนี่ยนะคะ จากเมืองชองอาลิเซ่นะคะ ซึ่งเป็นเมืองเล็กในประเทศฝรั่งเศสนะคะ ตั้งแต่วัย สิบสาม ปีนะคะ โดยแบบใช้เวลาเดินทางเนี่ยประมาณถึง สอง ปีในการที่จะแบบเข้าไปในเมืองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อเริ่มต้นธุรกิจเพื่อเจรจาธุรกิจเนาะ ก็ต้องบอกเลยว่าโหสุดยอดมากๆนะคะ แล้วก็จุดเปลี่ยนของ Louis vuitton นะคะ ที่แบบอยู่ดีๆเนี่ยกลายเป็นกระเป๋าเนี่ยที่มีชื่อเสียงโด่งดังมาเลยนะคะ ก็คือว่าเขาได้มีโอกาสเนี่ยไปถวายงานให้กับราชินียูจีเนียเดอมองติโจนะ ของกษัตริย์นโปเลียนโบนาพาร์ต ทำให้ตรงนี้เป็นจุดที่แบบ Louis vuitton อะค่ะ กลายเป็นแบรนด์เนี่ยที่เป็นที่รู้จักกันทั่วโลกนะคะ แล้วก็เป็นที่รู้จักในเหล่าของชนชั้นสูงเนี่ยของฝรั่งเศสนะ ในฐานะคนที่ทำกระเป๋าเนี่ยได้หรูหรามากนะคะ แล้วก็อันนึงเนี่ยที่แบบมาดามประทับใจมากนะคะ ก็คือว่า เอ่อ ไหน ไหนใครลอง ลองทายกันซิว่ากระเป๋ารุ่นไหนที่มาดามโคโค่ chanel นะคะ สั่งทำพิเศษนะคะ เพื่อใช้ส่วนตัวนะคะ คือ ในปี หนึ่งเก้าสองห้า เนี่ยมาดามโคโค่ chanel เนี่ยเขาได้สั่งสั่งทำกระเป๋าหลุยพิเศษนะคะเพื่อใช้ส่วนตัวนะคะ ไหนใครลองทายมาซิว่ากระเป๋านั้นเป็นกระเป๋าอะไรนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมีแจกนะคะใครที่ทายถูกลองทักกันมาเล่นเกมกับมาดามนิดนึงนะคะว่าใครกันนะที่เป็นคนที่สั่งทำกระเป๋ากระเป๋านะคะเอ่อมาดามโคโค่ chanel เนี่ยสั่งทำกระเป๋ารุ่นไหนเป็นรุ่นพิเศษนะคะ เอ่ออ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวเราลองซิว่ามีของอะไรมาแจกอ่ะวันนี้เราแจกนี่เลย Moschino Face เราแจก Moschino Face อ่ะอ่ะเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเราจะเก็บไว้ก่อนนะแล้วก็ให้ทุกคนแบบทายเข้ามาโดยการเขียนเข้ามานะคะว่า มาดามโคโค่ chanel นะคะสั่งทำกระเป๋าถือรุ่นพิเศษนะคะรุ่นอะไรเพื่อผลิตและวางจำหน่ายในร้านนะคะแล้วรุ่นนั้นเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเป็นหนึ่งใน item ที่ popular มากๆนะคะอ่าลองทายกันมานะคะเดี๋ยวมาดามจะมาแจกนะคะก็คือนี่เลยน้อง Moschino Face Couture นะอันเล็กๆนะชีวิตเราต้องแบบว่าสายแฟชั่นชั้นสูง กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ อ่าเมาส์ต่อเมาส์ต่อ แล้วรู้ไหมคะว่ากระเป๋า Speedy นะคะอ่ะทุกคนงงอ่ะจะรู้ว่ากระเป๋า Speedy กระเป๋า Speedy รุ่นนี้นะคะกระเป๋า Speedy รุ่นนี้เนี่ย ต้องบอกเลยว่าใครคือผู้อยู่เบื้องหลังกระเป๋า Speedy ลองทายซิ นะ ก็ออเดรย์ เฮปเบิร์นนะคะซึ่งเป็นเจ้าหญิงแห่งวงการฮอลลีวูดเนี่ยเขาเป็นคนเนี่ยที่อยู่เบื้องหลังของกระเป๋าชื่อดังคือ Speedy ยี่สิบห้านะคะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเขาเคย request ให้ทาง Louis vuitton เนี่ยทำกระเป๋าเดินทางรุ่น Keepall เนี่ยนะคะในไซส์เล็กซึ่งผลลัพธ์อ่ะก็ได้เป็น Speedy ยี่สิบห้านะคะอันนี้ก็ต้องขอบคุณออเดรย์ เฮปเบิร์นมากๆนะคะทำให้เรามีกระเป๋าสวยๆใช้นะคะเพราะอันนี้เนี่ยดัดแปลงมาจากกระเป๋านะคะที่เป็นรุ่นในตำนานนะคะคือกระเป๋า Keepall ก็คือกระเป๋าที่สำหรับการเดินทางนะคะ ต่อมา เรื่องของแบบกระเป๋ารุ่น Neo Noe เนอะวันนี้ไม่ได้มี Neo Noe มาโชว์เดี๋ยวไม่แน่พรุ่งนี้อาจจะมี Neo Noe มาโชว์นะคะเขาก็บอกว่าไอ้กระเป๋าทรงถังหรือกระเป๋าทรงขนมจีบเนี่ยแต่เดิมเนี่ยเคยเป็นกระเป๋าเนี่ยที่ผลิตมาเพื่อใส่ขวดแชมเปญค่ะแล้วก็กลายเป็นหนึ่งรุ่นคลาสสิกที่เป็นกระเป๋าทรง bucket เนี่ย ใบแรกของโลกซึ่งกระเป๋าโนเอไซส์ใหญ่สุดเนี่ยสามารถใส่แชมเปญได้ถึงห้าขวดนะคะคุณนึกถึงกระเป๋า Neo Noe ออกใช่ไหมคะโอ้โหดิฉันก็เพิ่งรู้นะคะเนี่ยว่าแบบเป็นกระเป๋าที่ใส่แชมเปญมาก่อนนะคะแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยก็เอ่อหลายๆคนก็เอามาหิ้วเนอะเวลาใส่ไปทำงานมีทั้งลายไม้ลายโมโนแกรมนะคะ ต่อมานะคะก็คือลายโมโนแกรมอันโด่งดังเนี่ยถูกผลิตขึ้นเพื่อป้องกันการก๊อปปี้เพราะว่ากระเป๋าเดินทางรุ่นแรกๆของ Louis vuitton เนี่ยมันเป็นลายธรรมดานะคะแต่พอมีชื่อเสียงมากขึ้นเนี่ยกระเป๋าเดินทางของของเขาเนี่ยก็ถูกช่างปารีสเนี่ยก๊อปปี้ขึ้นมานะคะทำให้เขาเนี่ยออกแบบลายตารางเนี่ยที่เรียกว่า Damier เนี่ยออกมาในปี หนึ่งแปดแปดแปด ใครที่คิดไม่ออกว่าลาย Damier เป็นยังไงเนอะเดี๋ยวเดี๋ยวมาดามมีให้ดูนะคะว่าวิธีการเนี่ยนะคะคือแบบ ลาย Damier กับลายโมโนแกรมเนี่ยแตกต่างกันยังไงนะคะ เพราะว่าเราทุกคนก็จะได้ทราบนะคะ อันนี้แต่จริงๆแล้วสาวกของหลุยเนี่ยจะรู้อยู่แล้ว อันนี้ก็คือลายโมโนแกรมใช่ไหมคะ แล้วก็ อ่า ลาย Damier อันนี้เนี่ยเขาก็ป้องกันการถูกก๊อปเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อันนี้ก็จะเป็นลาย Damier นะคะตัวนี้นะคะก็คือเล่าเล่าเล่าให้ฟังอ่ะเนอะว่า เขาก็ออกแบบลายนี้ขึ้นมาในปี หนึ่งแปดแปดแปด นะคะเพื่อแก้ปัญหาการถูกก๊อปนะคะแต่ถึงอย่างนั้นนะลวดลายเนี่ยดังกล่าวก็ยังง่ายต่อการลอกเลียนแบบอยู่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยลายโมโนแกรมก็เลยออกมาในปี หนึ่งแปดเก้าหก นะคะ เออเพราะว่าลายเนี่ยเห็นไหมคือทุกคนเนี่ยต้องแบบมี trademark ของตัวเองเนอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยแบบรังสรรค์ขึ้นมานะคะคือทั้งลาย Damier แล้วก็ลายโมโนแกรมเลยนะ ต่อมาเนี่ยช่วงเริ่มต้นเนี่ยกระเป๋าของลุยของ Louis vuitton ไม่ได้ทำมาจากหนังนะคะเพราะว่าถ้าเกิดคุณดูเนี่ยสินค้าเด่นของ Louis vuitton อ่ะบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยเป็นกระเป๋าหนัง คุณคิดผิดค่ะ เพราะวัสดุที่โดดเด่นนะคะแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของ Louis vuitton นะคะก็คือผ้าใบแบบพิเศษค่ะที่ถูกผลิตขึ้นมาในปี หนึ่งเก้าห้าเก้า ค่ะซึ่งมีคุณสมบัติเนี่ยที่มันเบาและทนทานมากเหมาะกับการทำกระเป๋าเดินทางนะคะเป็นอย่างมากแล้ววัสดุนั้นเนี่ยได้นำมาใช้เนี่ยนะคะในปี หนึ่งเก้าแปดห้า ค่ะ อันนั้นเนี่ยเขาเรียกว่า Epilator นะคะเห็นไหมมันมีเรื่องราวมีตำนานมากๆนะคะคือแบบบางครั้งเนี่ยเวลาที่ทำไมแบรนด์ถึงมีราคาแพงมากนะคะเพราะว่าเขามีเรื่องราวค่ะใช่ค่ะอันนี้คุณประพลก็ตอบมานะคะแคนวาสจริงๆคุณประพลนี่นะคะเอ่อเท่าที่ทราบเนี่ยก็คือเป็นมือหนึ่งของ Louis vuitton นะคะมีแทบทุกใบค่ะแล้วก็แบบเป็น เอ่อเป็นลูกค้าซูเปอร์ วี วี ไอ พี นะคะต่อมานะคะ Louis vuitton เนี่ยทำเสื้อผ้าขายหลังจากเปิดมาแล้วร้อยกว่าปีค่ะเพราะว่าพอเวลาที่แบรนด์เนี่ยเขาดังมากๆเขาก็มี item แบบครบวงจรนะตั้งแต่เสื้อผ้ารองเท้าเครื่องประดับนะแล้วก็ลายเสื้อผ้าเนี่ยถูกสร้างในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะคะหลังจากแบรนด์ถูกซื้อด้วย แอล วี เอ็ม เอช นะคะก็คือเป็นบริษัทใหญ่ Louis vuitton Moet นะ Hennessy นะคะก็ได้จ้างมาร์คจาคอบขึ้นมามาเป็น Creative Director นะคะดูแลเนี่ยในส่วนของเสื้อผ้าแล้วก็เครื่องประดับ แล้วก็ทำให้มาร์คจาคอบเนี่ยนะคะเป็น Creative Director คนแรกๆของ Louis vuitton นะคะก่อนที่จะส่งไม้ต่อให้กับนิโคลัสในปัจจุบันนะคะ ต่อมานะคะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ย Louis vuitton นี้นะคะก็ยังเป็น ผู้เริ่มในการทำ collaboration คือคุณอาจจะเห็นเลยว่ามาร์คจาคอบเนี่ยนะคะเขาเชิญแบบ เอ่อตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง และเขาเชิญสตีเฟนสเปาเนี่ยซึ่งเป็นศิลปินชาวอเมริกันเนี่ยนะคะมาออกแบบลวดลายบนกระเป๋าแล้วก็ได้รับการตอบรับที่ดีมากนะทำให้หลังๆเนี่ยก็มีโปรเจกต์กับทาคาชิมุราคามิยาโยอิคุซุมะเนอะที่ทุกคนรู้จักนะคะ เนี่ยแหละอันนี้ก็จะแบบเป็นตำนานเรื่องเล่าของ Louis vuitton เนอะที่แบบปกติเนี่ยบางคนเนี่ยนะคะก็อาจจะยังไม่เคยรู้นะคะแล้วก็อ่าคำถามว่ามาดามโคโค่ chanel นะคะ สั่งทำรุ่นไหนเป็นพิเศษนะคะ คือมาดาม request เลยนะคะแล้วก็รุ่นนี้เนี่ยกลายเป็นรุ่นที่แบบโด่งดังมากนะคะของ Louis vuitton นะคะอืมไหนลองทักทายกันเข้ามานิดนึงค่ะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเพราะว่าวันนี้เราก็จะมีแบบสาวน้อยเล็กๆเนาะอันนี้มีกดไลค์กดแชร์ด้วยนะมีสาวน้อยนะคะมอชิโน่เนี่ยแถมให้แล้วก็ใครที่เข้ามาฟังทีหลังนะเดี๋ยววันนี้จะรอให้ทุกคนมาคอมเมนต์นะคะว่าเอ่อมาดามโคโค่ chanel เนี่ยเอ่อท่านเนี่ย สั่ง กระเป๋า Louis vuitton รุ่นไหนเป็นรุ่นพิเศษค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะมาชมพาชมนะเพราะคราวที่แล้วพาชมไปแล้วนะแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเราจะมาเปิดตอนช่วงสักประมาณเอ่อไลฟ์สักเนอะสักประมาณเที่ยงบ่ายห้าเอ่อห้าโมงเย็นนะคะแล้วเดี๋ยวจะเจอกันอีกตอนสองทุ่มนะคะอะไรอย่างนี้วันนี้เรามาแบบเล่าเรื่องราวของ Louis vuitton ใครมีคำถามเนี่ยก็สามารถเข้ามาถามได้นะคะอ่ะ อันนี้นะคะลายเอ่อลาย Damier นี่นะคะเขาป้องกันเนี่ยการถูกลอกเลียนแบบของ Louis vuitton นะคะผลิตในปีนะคะหนึ่งเก้าแปดแปดนะคะแล้วก็อันนี้เนี่ยลาย monogram นะคะก็ผลิตในปีหนึ่งเก้าแปดหกนะคะเดี๋ยวไว้จะเชิญเนี่ยนะคะอาจารย์จักษุเทพนิมิตนะคะเพื่อนแกเข้ามาพอดีมามามาเอ่อช่วยแบบเอ่อสาวๆเนี่ยเลือกกันนะคะว่าเราใช้กระเป๋าตังค์แบบไหนทำยังไงถึงเฮงทำยังไงเนี่ยทรัพย์ถึงจะเข้านะคะเพราะว่าอาจารย์เนี่ยเป็นคนที่เก่งมากๆนะคะแล้วก็รุ่นฮิตวันนี้เนี่ยเดี๋ยวขอเมาส์ต่อเนี่ยว่า ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าหลุยเนี่ยนะคะเป็นอะไรที่น่าลงทุนมากๆค่ะคุณลูกค้าเพราะว่า ตอนเอ่อสาวๆทุกคนเนี่ยจะต้องรู้เลยว่าพอหลังจากโควิดนะคะราคาเนี่ยมันขึ้นแบบประมาณแบบ ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็มีรุ่นที่แบบว่าเป็นรุ่นที่แบบใช้ดีมากนะคะอ่ะทักทายกันมานิดนึงนะว่าใครใช้รุ่นไหนบ้างนะมาดามอยากรู้แล้วเดี๋ยวมาดามจะสุ่มแจกของนะคะอ่ะอันนี้นะคะก็คือเป็นตัวเครมองนะคะเคมองก็จะเป็นแบบเนี่ยกระเป๋าเนาะที่มีซิป เห็นไหม ก็คือจะค่อนข้างแบบดีมากๆนะคะ อันนี้เป็นรุ่นที่แบบฮิตนิยมมาก ซึ่งปกติเนี่ยเขาก็จะมีสีแบบสีฟูเชียนะคะ สีแดง แล้วก็เอ่อนี่อันนี้เป็นฟูเชีย นะ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นสีแดงนะคะ สีสีฟูเชียก็จะเป็นแบบชมพูชมพูนะคะ เห็นไหมข้างในเนี่ยก็จะแบบใส่ของได้ค่อนข้างดีนะคะ ก็เป็นกระเป๋าตังค์มีซิปนะคะ ใส่ได้ทั้งหมดเนี่ย ประมาณแปดช่องนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่แบบดีมากๆนะ อันนี้เป็นรุ่นที่แบบแนะนำเลยว่าทุกคนเนี่ยนะคะ ที่เป็นแบบเหมือนเอ๊ะเราจะตัดสินใจซื้ออะไรดีนะ ตอนนี้ก็บอกเลยว่า เอ่อถ้ามาดามแนะนำก็คือว่าแนะนำให้ซื้อหลุย Chanel นะคะ เพราะว่าราคาค่อนข้างดีนะคะ ใบอื่นเอ่อแล้วก็ Hermes นะ เพราะว่าสามใบนี้จะเป็นใบหลักนะคะ ที่แบบเหมาะนะคะ กับการลงทุนแล้วก็เวลาใช้เนี่ยก็ใช้ได้นานนะคะ แล้วบางครั้งเนี่ยคุณลูกค้าก็อาจจะแบบ เอ่อมี Dior บ้างเนาะ เพราะว่าแบบเราเองบางครั้งก็อยากจะแบบ เอ่อ เปลี่ยนไปเป็น Princess บ้างนะ Princess Dior ก็จะมีความเป็นเจ้าหญิง นะคะ หรือว่าจะ บางครั้งเนี่ยบางวันเราก็เฉียวๆนะ เราก็แบบว่าอาจจะไป เอ่อบาลองอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็กระเป๋าของผู้ชายนะคะ ก็จะมีนะตัวที่เป็นแบบ Damier นะคะ อันนี้ก็เป็นลาย monogram นะคะ รุ่นนี้นี่ก็จะเป็นรุ่นที่แบบขายดีมากๆนะฮอตฮิตติดดาวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรุ่น Slender เห็นไหมคะ ก็จะมีใส่ได้ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นี่คุณดูนะคะ แล้วแบบอันเนี้ยสีเนี้ยมันจะเหมาะกับคุณผู้ชายมาก เพราะว่า ดิฉันเห็นแบบสาวๆหลายคนเนี่ยซื้อไปฝากแฟนนะคะ แล้วก็แฟนก็ประทับใจมาก แล้วลาย monogram เนี่ยก็เป็นลายที่แบบคลาสสิกมากๆนะคะ หรือว่า หรือ บางครั้งนี่เราอาจจะใช้ลาย Damier ก็ได้ กดกดทักทายกันเข้ามานิดนึงนะคะ มีใครอยากจะเมาท์มอยกับมาดามไหม มีถามมีคำถามทักมาถามได้เลยนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นลายของ Damier นะคะ อันนี้เป็นลาย Damier เห็นไหม แล้วเนี่ยก็จะเป็น multiple multiple ก็จะมีอย่างนี้เลย ซึ่งแบบคือ ใช้ดีนะคะทั้งสองรุ่นนะ แล้วก็แบบเป็นรุ่นฮอตฮิตมาก เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราก็จะมารีวิวให้ฟังว่าแบบ ใบไหนที่คุ้มค่าต่อการลงทุนนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยคือมองว่าการใช้แบรนด์เนมเนี่ยนะคะ เป็นเป็นเสมือนกับการลงทุนค่ะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยราคาก็ขึ้นดีมากนะคะ ไม่แพ้ทองคำไม่แพ้บิตคอยน์นะคะ อ่ะ เดี๋ยวจะพาแบบสาวๆนะ ขยับมาดูกันใกล้ๆนิดนึงนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ กลับกล้องหน่อย เดี๋ยวสักครู่นะคะ กล้องจะเห็นหน้าดิฉัน ใหญ่นิดนึงนะคะ ดิฉันขอกลับกล้องนิดนึง อ่า อันนี้นะคะสาวน้อยนะคะ mini backpack เนี่ยต้องบอกเลยว่าแบบครองใจสาวๆทั่วโลกเลย เพราะว่าคุณมันมันน่ารักมากๆนะคะ แล้วก็แบบว่ามันสามารถที่จะแบบใช้ได้กับทุกโอกาสนะคะ แล้วก็อย่างช่วงนี้เนี่ยนะคะ ก็คือเข้าหน้าฝนแล้วบางทีเนี่ยเราแบบอาจจะเตรียมตัวเดินทางนะคะ เราก็ใช้แบบเอ่อ mini backpack ได้นะคะทรงเขาน่ารักมากแล้วเขาเวลาประกอบสายเนี่ยทำได้ทั้งสายไขว้และไม่ไขว้นะคะอ่ะมาต่อเนาะอันนี้เนี่ยเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะคะที่ประทับใจมากๆ เพราะว่าโดยส่วนตัวเนี่ยชอบรุ่นนี้มากนะคะ เพราะว่าเอ่อใส่ของได้สะดวกนะคะ แล้วเขาก็มีความที่เขาเรียกว่าอะไรอะทะมัดทะแมงกระทัดรัดเนอะรุ่นรุ่น Corset นะคะ อันนี้หลายๆคนก็ชอบมากเนอะแฟนแฟนแฟนก็ติดตามกันเยอะอ่ะอันนี้เอามาบีบีอันนี้ต้องบอกเลยว่าแบบเอ่อสุดยอดในตำนานของ Louis vuitton นะคะ ต้องมีอัลมาบีบีนะคะ ก็จะเป็นอะไรที่น่ารักมาก แล้วก็เมทิสนะเมทิสอันนี้เนี่ยก็เป็นอะไรที่แบบทุกคนชื่นชอบนะคะ เพราะว่าดาราเซเลบริตี้ฮอลลีวูดเนี่ยใช้กันเยอะมากนะคะ อันนี้เนี่ยเป็น must have item อีกหนึ่ง item ที่ทุกคนต้องมีนะคะ Speedy ไม่ต้องพูดถึงเลย Speedy เนี่ยมันจะตอนนี้ก็อย่างที่ทุกคนทราบนะคะ ก็จะมีตัวกระเป๋า Speedy แล้วก็ตัวกระเป๋า Speedy ที่เป็น Speedy Band ก็จะมีสายสะพายนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นอะไรที่น่ารักมาก ต่อมานะ ก็คือจะเป็นตัวเอ่อ Neverfull Neverfull เนี่ยนะคะ ก็เป็นอะไรที่ฮอตฮิตติดดาวมากๆนะ ผ่านไปกี่สิบปีก็ไม่มีวันตกนะ มาพร้อมกับกระเป๋าใบเล็กลูกของเขานะ ซึ่งคุณเหมาะมากกับการเอาไปช้อปปิ้งนะคะ ใส่กระเป๋าสตางค์ใส่กระเป๋าเช็คทุกอย่างนะคะ แล้วก็สาวน้อยคนนี้นะคะ ก็คือตัว Petit Chapeau นะ ซึ่งแบบอันนี้น่ารักมากๆ เหมาะสำหรับการเดินทางนะคะ ก็แบบอันนี้ก็จะเป็นแบบคร่าวๆเนอะสำหรับที่เอ่อวันนี้ก็จะมารีวิวแล้วก็เมาท์มอยเรื่องของ เรื่องของว่าเอ่อเก้าสินค้านะคะเก้า เก้าเรื่องราวของ Louis vuitton นะคะ ที่เหมาะที่ที่แบบเป็นเรื่องราวที่น่ารู้นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ แล้วก็ยังทิ้งคำถามเอาไว้นะคะว่ามันมีอะไรบ้างนะคะที่เอ่อมาดามโคโค่ chanel เนี่ยนะคะเขาแบบเขา in love อยู่ก็คือกระเป๋าใบไหนของ Louis vuitton ที่มาดามโคโค่ chanel สั่งทำพิเศษนะคะ ยังไงก็ทักเข้ามาถามได้นะคะว่าเอ่อทักมาตอบได้นะคะ ทางเราก็จะมีของรางวัลให้นะคะ ทักเลยนะคะนะเขียนคอมเมนต์เข้ามานะคะ แล้วก็เอ่ เดี๋ยวเราเจอกันเนาะอีกทีหนึ่งนะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีแบบรีวิวเครื่องสำอางตอนดึก เอ๊ะ ตอนนี้คนเริ่มเข้ามาแล้วมีคำถามไหมคะ โอ้ คนเริ่มเข้ามาเต็มเลย มีคำถามอะไรเกี่ยวกับ Louis vuitton ไหมคะ เดี๋ยวเผื่อจะพาชมอีกรอบนะคะ ไลฟ์เป็นยังไงบ้างคะ ลองทักทายกันเข้ามานิดนึงว่าตอนนี้ใครฟังอยู่เนี่ย สิบห้าล้านคนทั่วโลกเนี่ย ทักทายกันมานิดนึงว่า เอ่อ มีอะไร มี มีอะไรที่แบบว่าอยากจะรู้อะไรอย่างเงี้ย เผื่อเราจะแบบว่ามีข้อมูล โอ้ยสวัสดีค่ะ คุณลูกค้า อ๋อ โอเคค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีตอนสองทุ่มนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาเมาท์มอยเกี่ยวกับเรื่องความงามนะ จะเป็นเรื่องอะไรฝากติดตามเนี่ยนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ